พี่สตาฟ
พี่สตาฟที่เขาฝึกมา
ฝึกมาสามวันสามคืนแล้ว
เออเขาฝึกมาแล้ว
พี่รอดอพี่รอดอ นอ
มาโจยมาเจยเลย
มา เอาความครูให้ไปเอาสองคนให้ไปไหน
อ่าประจำที่
เอาไปเข้าที่เข้าที่ลูก
เข้าที่นะครับเดี๋ยวครูจะเริ่มปล่อยแล้วนะครับปล่อยตัว
ไปพี่เข้าที่ครูจะไปแล้ว
โอ้ยตกใจ
พอแล้ว
ระวังนะค่อนข้างชันนะครับค่อนข้างชัน
หมด
ก้มก้มก้ม
อย่าไปเชื่อจุก
ไม่เชื่อจุก ก้มก้มก้ม
คุณคร
ก้ม
ู
คุณครูนันนิสาการหน่อย
อะไรเนี่ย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 เห็นเนี่ย
ใครบาดเจ็บ
เห็นหมดเลยเนี่ยหูอีกก็เป็นคอยไส้เสือไงมันมันเห็นมันเห็น
ใครเนี่ยไอ้จุกบอก
เออ
ไอ้จุกเห็นไหมนี่
เขียว ทำไมใส่เสื้อสีเขียวกูเรียกไม่ถูกหรอ
ก้มก้ม ระวังระวังเขาบอกให้ก้มก็ก้ม
คราวหน้าหน่อยไหมเอาบุญอ่ะ
ไอ้ก้มก้ม
ไหนมาพาน้องหน่อยลูกอย่าอย่าใช้ไม้ใช้มือ
เหม็นอะไรวะ
จะได้รู้ลูกฐานแต่ละฐานอ่ะ
มันชันนะลูกอันนี้ระวังระวัง
ใครตดวะ นักเรียนห้ามห้ามหลุดออกจากกันนะไม่งั้นนักเรียน
ก้มก้มก้ม ฐานนี้ครูเอาจระเข้มาปล่อย
<laughs> มันเป็นสัตว์พันธุ์ใหม่
ครูเอาจระเข้อย่าอย่าปล่อยมือจากเพื่อน อุ้ยทางอะไรมีหลุมเยอะอย่างโตรัฐบาล
เดี๋ยวเอาถ่ายรูปที่มีลุงตู่มายืนให้กำลัง
เอียงไก่ดีที่สุด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ใจ
เล่นเล่นไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
จับจับ เฮ้ย มันมีจระเข้ เอาหมอบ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 
อ่าไปเลยไปเลย
มีระเดชนี่หมอบหมอบหัวจะชนแล้วนี่ หมอบหมอบหมอบ จับเชือก
อ่าไปไปไป
จับเชือกไว้จับเชือกไว้จับเชือกไว้
อ่าอย่าเพิ่งมา
เล่นร้อยอ่ะเขียวอ่ะ
ก่อนนะครับรอก่อนมันลึกมาก
จับเชือกจับเชือกห้ามหลุด
หมอบลงหมอบลงจุกอ่ะ
<laughs>
หมอบลงหมอบลง
จับเชือกจับเชือกห้ามหลุดห้ามหลุด
อ่าไปตามเชือกนะครับไปตามเชือก
ห้ามหลุดห้ามหลุดจับเชือก
หมอบหมอบหมอบแอบตรงกุลพัฒน์นะหมอบลงลูก เออหมอบ เชือกไม้อะไรวะ วีระเดชหนูหมอบลงหัวจะชนลวดหนาม นี่ใครนี่นั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
โอ้ยเอาก่อนลง เอาขาลงมาก่อนนะเอาขาลงมาก่อน ลง
<laughs>
ถ้าใคร ไม่ได้จับมือขวา ถ้าจับมือ
อ่าค่อยๆเอาขาลงก่อนนะ
ไม่ตลกทางอะไรอย่างนี้โต
อ่าค่อยๆเอาเหยียบขาลงนะ
ไม่ใช่
จับเชือกจับเชือก
นั่งเอาน้ำเทลงมาจากข้างบน
อ่าสู้ๆนะลุงตู่ก็มา
เอาอีกแล้ว
โอ๊ย
ลุงตู่มาให้กำลังใจ
เขียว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  ไอ้เขียว
เรามาดูเรามาดูคุณครูสองท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ได้รับบาดเจ็บมาไม่ได้ลง ใครแกล้งใครไปจัดการกับเราเองเด้อ
กูบอกให้อ้อมเสาไอ้พวกนี้
เขียวไอ้เขียวระวังไอ้เขียวไอ้เขียวระวัง
น้ำมันลึก
น้ำลึกน้ำลึกระวังน้องด้วย
แอมตรงไอ้เขียวอ่ะ
หมอบลงครูปล่อยจระเข้นะลูก
หมอบลง
นอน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 ไม่ไม่ไม่
กลับทำไมไม่ดูตรงไอ้เขียวอ่ะ
เฮ้ยระวังเด้ออย่าออกนอกเส้นทางนะครับ
เออพี่ดูตรงเขียวด้วยลูกตรงเขียวน้ำลึก
ระวังหัวชนไม้นะครับ
กูเอาจระเข้มาปล่อยนะ
พี่เลี้ยงจับไม้ไว้ด้วย
โอ้
เก่งจริง
เอากฎหมายเอากฎหมายมาครู
อายันนิสาเออ ต้นน้ำพัดระวังไม้เด้อเอามือกำไม้ด้วย
หักไม้ออก
เอาขึ้นมาขึ้นมามันสกปรกอย่าเล่นอย่าเล่น
ขึ้นมาขึ้นมาอย่าเล่น อย่าเล่นขึ้นมา
ตรงนั้นไปล้างหนูเดินรอบขึ้นมาลูกมาตั้งแถวรอเพื่อนขึ้นมา
ไปตรงนั้น
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาละพัดหนูไปล้างตรงนั้นไป
เอามาจุกมา
กู กูหายใจออกไม่ออกอ่ะ
ไข่เครื่องโรงเรียนไหน มาป่วยเครื่องโรงเรียน นี่มีลูกขวัญ
โอ้
จับตรงเขียวหน่อยค่ะน้ำมันลึกน้องจะลงน้ำอ่ะน้องจะ
มิกมิกเปิดตาแล้วมิก
พอแล้วปวดตายก็มา
จมอ่ะ
เปิดตาแล้ว
เอาต้องไอ้เขียวนะน้ำมันลึกจูงมันด้วยลูก
นั่นทำไมเขียวออกนอกเส้นทางอ่ะลูกน้ำมันลึก สามเมตรอ่ะเขียว อุ้ยพี่โดนไม้แทงตูดว่ะ โดนไม้แทงตูดว่ะเฮีย
มาขึ้นแล้วขึ้นมา
เฮ้ยน้ำมันก็จับ
โอ้สนุกเลยทีนี้
มองมันเป็นภาพ
ขึ้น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 นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันได้มันเด็กนั่นหรอก โอ้เดี๋ยวมันจะ
น้ำเข้าหัวเข่า
เอาอย่าทับเชือกอย่าทับเชือกอย่าทับเชือก
มันทั้งตัวเลยอ่ะให้มัน
มันจะถึงแล้ว
มันจะถึงแล้ว
ตัวเดียวหรือเปล่า
เร็ว
อีกสองเก้า
หน้าแท้ต้องไข่ดอก ดึงกางเกงขึ้น
โอ้ยอันนี้เก้าคนตายจังเลยโอ้ยเป็นกิโล
ต่อไปอาบน้ำที่ว่าจะบอก
เอาเปิดเปิดเปิดพี่ทำไรน้อง
อย่าเพิ่งพอจะเขียวเปิดพอจะเพิ่งอย่าไปถึงไฟอย่าเปิด
นี่น้ำลึก
คืออะไร คืออะไร คุณหลอกเขียว คุณหลอกเขียวอ่ะ
เดี๋ยวเป็นเหมือนไอ้เด็กนั่นเนาะคุณวะ หัวมันแค่น่องมันไปน้ำลึก เอาสู้ๆลูกลุงตู่ยืนอยู่ข้างสระเหรอ
เสร็จแล้วนะครับเดินขึ้นมานะครับ
ตรงไหนวะ
อ่าไต่เชือกมาไต่เชือกมา
น้ำอ่ะน้ำขี้ควาย
มามาล้างเดินมาล้างฝั่ง